สวัสดีร้อนปีพุ่นครับ มาถึงแล้วครับร้อนครับ ร้อนไม่ได้มีที่เดียวที่เคยครับเป็ดจะร้อยครับ ร้อนปีพุ่นครับ มาถึงเลยอย่าลืมครับเป็ดร้อนครับเคยร้อนเป็ดร้อนครับ แม่ค้ากำลังสบายครับ นี่เลยครับ เป็ด ป้านต้องตีเป็ดร้อนต้องกินครับ เลยเป็ดตัวเติบไปรูดเดียว เววับเลย แต่เสียงก่อนนะ
มา
ถ้าผ่านมาแถวร้อนครับปั๊มปตทหน้าโพลครับ
นาพลู
ครับ ตั้งแต่เป็ดก้นนะเหนือช้ำๆเลยครับ
เนื้อฉ่ำเลยครับ
น้ำจิ้มก็ร้อยครับถูกรอบครับถ้ามาร้อนครับต้องไม่พลาดครับ
นาพลู
ปตทนาโพลนะครับ
ปั๊มปอทนาพลุ
ผ่านมากระเวมาได้ครับตรงนี้ครับปตทนาโพลครับ รถคันนี้นะครับรถคันนี้เลย ร้อยครับรับรองได้ว่าร้อยแน่นอนครับ